มาทายยมเนอะยมเล็กซิมค่ะ
อีสิเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แบบไทยๆเนาะอนุรักษ์เอ่อสมัยกิริตะคอโรมนิซินยาเหรอ มันก็มีกิริ อืม
บาเจนเนี่ยครั้งเต้ครั้งเต้ได้เป็นแน่น โอ้ยไม่จุก
ยายแอนได้กี่ต้นแล้วยายแอน ฮะ
เจ็ดต้นได้เจ็ดคะแนน
นี่ โอ้เมื่อเมื่อวานนี่ไปดำนาอย่างคือเลยเว้ย เคยดำนาไหมยายแอน เคยเออ
มีอะไรดูแลพี่น้องนะวันนี้
อืม
น้ำเย็นมียังน้ำเย็นน้ำเย็น
โอ้ ไหนว่าจะไปซื้อไอ้น้ำโป่งน้ำเปล่า
อ่ะปลูกสิจะถ่ายรูปวิดีโอให้อ่ะ
เต้ตัวหอยเนี่ย
ปลูก อ่าแอนไม่ช่วยปลูกปลูกด้วยหญิงเกตมณี <laughs> รัตนาพร อืม
เดี๋ยว
นะคือให้มันคือคือเออ เอากบลงไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแปะไหม
หุงข้าวคอยรู้สึกดูดู ดู
ไม่หนูเอาไว้ในห้องเขาอยู่ในห้อง
ทำที่บ้านนะนะ
หม้ออยู่นี่สองหม้อเลย
ข้าวเท่าไหร่
หุง
ไอ้ปลาคุยมาใส่
ไม่ต้องเยอะ
เราซื้อสีให้ใช่ไหม
นุ่มไหมไหน ไม่ใช่หนูดำ
อากาศมันโปร่งร้าน
<laughs> ที่ซ้อนดีนะโอ้ยดำเกิด โอ้ คุณนายคือปลูกได้หลายต้นเนาะเห็นตั้งแต่นู้นหลังโรงเรียน ฮะ เมียที่เมียที่ตั้งวางอย่างเดียว ไม่ต้องกลบ อืม
โอ้ใส่มุกด้วย
ฮะ
แหวนเบิร์ด
เคยดูธรรมดาดูชุดว่าโอ้เนี่ยเออ
โอ้ย
คุณนายหมวกกับแบบคาวบอยอีกเออเคยธรรมดาที่ไหน
นาฬิกาคอม
<laughs> ได้กับข้อมือ
ว้าวว้าวว้าว
ครบทุกอย่าง จะเป็นเป็นการเดินแบบเลยนะ
อะไรนะ
เดินแบบเออ
เทพีสวนยาง
อืม เออเอาก็ดูว่าชุดแกแปลกไหมล่ะเออ ชุดเดินแบบวะเนี่ย
โอ้ฉันจะกล้าเดินไหมตรงนั้นน่ะนะดำนาก็ไปเอากล้ามาสักสองมัด
อืม
ฉันไม่ลงหรอกเด้อ
เดี๋ยวจะลองอยู่แล้วคุณทั้งหลายจะให้ลอง
รองเท้าบูท
พี่สุดาคุณทั้งหลายจะให้ผมลองตรงนี้แหละเอามาสักสี่ห้ามัด
สี่ห้ามัดได้เลยนี่
อืม ผีพอมันฝนหมดมันก็จะแห้งหรอก
ปุ๋ยชีวภาพหลุมนี่ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ทดลอง
เออโอ้นี่นักวิทยาศาสตร์เขาต้องแบบนั้นแหละเปรียบเทียบ
โอเว่นโดนแก้วบาดถ้าไปประมาณสามสิบเข็ม
คือ ฮะ
ด้วย
น่านี่แหละคุณครูเกษตรต้องพัฒนาแบบนี้แหละสร้างองค์ความรู้อืมโดยการทดลองเออ
ใส่ชีวภาพ
เออทำเหมือนกันหมดทุกอย่างเพียงใส่ปุ๋ยชีวภาพกับปุ๋ยเคมี
ใส่รองเท้าด้วยจุกเอ้ย
ไอ้ยายเองไปยืนข้างๆพวกนั้นที่ อิงเข้ามาข้างๆสิ
ไปโน่ค่ะ
โน เอาถ่ายถ่ายคนถ่าย <laughs> ถ่ายคนถ่าย
ทำเป็นคิโมชิเน่ตอนนี้ มันเหมือนบรรยากาศที่
เออ โอ้
โอ้
คือเลยโอ้ครูเกษตร <laughs> มือมือมีอยู่จะใช้ตีนนี่สะดวกตรงไหนเอานั่นก่อนใช่ไหม
เอาตีนก่อน
เออ
กลัวเหยียบเศษแก้ว
เออ ผมเลยไม่ได้ช่วยคุดเลยเนาะจอบเยอะ อุตส่าห์อุตส่าห์เอาจอบมาเหมือนกัน
ผมทั้งจอบทั้งเลื่อยทั้งเสียม
เออ เออ นี่ว่าจอบนี่แหละเพราะว่าถ้าจอบเล็กน้อยคือจะไม่คือนะ
เซฟ
อืม
ดมดูดิ ดมดูดิ หอมเหมือนขนมเลย พูดทางทิศใต้นั่นแหละลุง
เอาไว้จุดเดียวกันเลย เดี๋ยวไว้ตรงนั้น
ได้ปลูกไหมจุก ได้ปลูกไหม ได้ปลูกไหมนี่เออได้ได้หิ้วส่งใช่ไหมอืมอืม
จุดใดจุดหนึ่งข้างในเนาะ ครับครับ
ตอนไหน อยู่ข้างแล้วก็หลัง เอาให้ให้กี่ต้น เอาหมดเลยมาหมดเลย ปลูกได้ปลูกเลย
ปลูกอะไร
ครับติมะพร้าว
พี่เอา
อืม
น้ำหอม
พาเด็กไปเอารถไป
ปลูกตรงไหน
อยู่บ้านผมนะครับ
อืม
เยอะแยะเลย ผม
เดี๋ยวเราหาจุดเอาจุดจุดไหน
พอดี หมดพันไอ้ตัวนั้นมันกัดยอด
ผมด้วงกัดกัดตายเหมือนกันมะพร้าวหลายต้นเลยอืม
เสตู้เสตู้เสตู้
จานครับอยู่ด้านหลังหน่อยเด้อ
ใช่
จาน
เขาน่าจะปาดแล้วรอยรอยปาดแล้วแต่เลยแต่พิฉีด นี่ไป
เหยียบยี่สิบ
เอ๊บูทบูทอ่ะอืม
ทำให้มันคือๆสิ
เออชุด
มีดยังครับจาน
ชุดอย่างบูท
มีมีด
เขาเขาปาดแล้วเขาปาดแล้วเขาปาดแล้วอืมเอาถ่ายรูปนี่
โอ้อยากเห็นภาพ
ฝ่ายปฏิคมมีใครบ้างลูก
พี่เดี๋ยวเอาใกล้ๆ
อืม
อยากเห็นภาพที่เท
เลยพี่อาสนะนี่
อืม
พี่
ผลงานครูทองหลาเดี๋ยวก็จะมีต้นต้นข้าว
พี่หัน
<laughs> เฮ้ยพี่ทองหลาเฮ้ยหมุนทางที่ตะวันออกว่ะเออ
ในครัวนะลูก
แล้วปลูกเขาให้หันทางที่ตะวันออกอันนี้ไปทางที่ตะวันตกแหมครูทองหลา
ไปออกมาให้หมดเลยแก้วยกออกมาเป็นถาดเลย
ครูทองหลา
แก้วอยู่ห้องห้อง
<laughs> เท่าแก่สวนยางนี่
เรียกฝ่ายปฏิคมไปให้หมดเลยกรรมการฝ่ายปฏิคม ฝ่ายส่งเสริมด้วยถ้าไม่
ครูทองหลาอะไรทดลองว่าทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกจะต่างกันไหมใช่ไหมเออ
ใช่ เราเราทดลอง
เดี๋ยวทดลองเราเป็น
เรียกฝ่ายส่งเสริม
ครูเกษตรเราอยากเรียนรู้
เราต้องทดลอง
จำไว้ตรงโรงอาหาร ต้นที่ สี่ โอ้ต้นที่สามเนาะ โรงอาหารต้นที่สาม
มีทุกฝ่าย
ต้องเรียนรู้งี้แหละ ถ้าไม่งั้น
โอ้แล้วขึ้นไปบนนะนั่น
งั้นเราจะเชื่อแต่เขาอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหม
มันต้อง
เห็นไหมเขาปลูกบน
อืม
งั้นงั้น
ภูเหล็กเขายังปลูกเลย
ผู้เรียนนี่แหละครับเป็นดินที่งามเพราะว่าดินมันดันมาจาก
เออ เดี๋ยวของเขาจะขึ้นวึบเลยแหละเออ อืมคุณแม่ประสาท อืม
อืม
ร้านขายของไม่ใช่นี่ อืม
อืมคนบ้านเรา
รวยจนเว้ยรวยแล้วก็ยังจะโลภอีกเนาะ <laughs> เออตัวนั้นแหละเออที่เกือบใกล้ยายแชมป์อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอืม
มีใครเอาไปได้นี่
อืมเอาแค่นี้แหละ
ถามเขาหน่อยเอาไปได้ไหม
พอได้กิน ไม่ใช่
อย่ามันจะลบ
นู่นนู่นเอาไปตรงนู้นที่ไหนวะ